เมนูขนมหวานน้ำกะทิบวดฟักทองง่ายๆเลยครับรสชาติอร่อยแจ็คใช้เป็นฟักทองแก่น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมซื้อมาสองชิ้นชิ้นละยี่สิบบาทควักไส้ออกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปอกเปลือกสำหรับเปลือกไม่ปอกหมดก็ได้นะครับเหลือติดไว้นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรบวดฟักทองเน้นให้เป็นฟักทองแก่นะครับจะอร่อยมากเนื้อจะได้หนึบและรสชาติหวานมันปอกเปลือกเสร็จแล้วเพื่อนๆนำมาหั่นเป็นชิ้นๆได้เลยนะชิ้นก็เน้นให้พอดีคำครับปอกเสร็จแล้วนำมาล้างให้สะอาดล้างน้ำเปล่าสักสองรอบก็พอนะครับ หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วนำมาแช่น้ำปูนใสครับเทน้ำปูนใสลงไปให้ท่วมเลยนะครับแล้วแช่ทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงวิธีทำน้ำปูนใสก็คือน้ำเปล่าหนึ่งลิตรต่อปูนแดงกินหมากอีกหนึ่งช้อนโต๊ะละลายปูนให้เข้ากับน้ำและปล่อยทิ้งไว้หนึ่งคืนให้ตกตะกอนนอนก้นแล้วก็นำน้ำปูนใสมาใช้ได้เลยครับการแช่ฟักทองในน้ำปูนใสหนึ่งชั่วโมงจะทำให้ฟักทองไม่เละนะครับทำออกมาแล้วฟักทองผิวจะตึงกรอบอร่อยพอแช่ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วตั้งหม้อได้เลยแจ็คใช้เป็นกะทิกล่องครับเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรและใส่น้ำเปล่าลงไปสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรถ้าใช้กะทิล้วนจะข้นเกินไปนะครับใส่ใบเตยมัดลงไปสักสามใบเพิ่มกลิ่นหอมปรุงรสชาติหวานด้วยน้ำตาลปี๊บหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม และน้ำตาลทรายอีกหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมและใส่เกลือป่นลงไปหนึ่งช้อนชาครับจุดไฟใช้ไฟกลางคนให้น้ำตาลละลายแจ็คใช้น้ำตาลสองอย่างเลยนะน้ำตาลปี๊บเนี่ยหวานละมุนน้ำตาลทรายจะหวานแหลมครับพอน้ำตาลละลายหมดแล้วตักฟักทองใส่ลงไปได้เลยไม่ต้องนำไปล้างนะครับตักขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำและใส่ลงไปในหม้อได้เลยครับอย่างที่บอกสำหรับฟักทองถ้าใครอยากให้ชิ้นเล็กกว่านี้ก็หั่นเล็กๆนะครับแต่สำหรับแจ็คจะหั่นตามชิ้นฟักทองไปเลยครับรูปร่างหน้าตาก็เลยออกมาเป็นเสี้ยวๆแบบนี้นะไม่เป็นไรทำทานเองที่บ้านง่ายๆครับรสชาติอร่อยเหมือนกันพยายามกดกดฟักทองให้จมน้ำนะครับใช้ไฟกลางต้มไปเรื่อยๆสำหรับฟักทองสุกง่ายนะครับใช้เวลาไม่นานระหว่างที่เราต้มถ้ามีฟองขึ้นมาเพื่อนๆช้อนฟองออกได้เลยนะแจ็คใช้เวลาต้มประมาณสิบนาทีฟักทองสุกแล้วนะครับวิธีเช็คก็ง่ายๆครับตักฟักทองขึ้นมาช้อนกดลงไป แค่นี้ใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้ฟักทองสุกแล้วไม่ต้องต้มนานนะครับเดี๋ยวฟักทองจะเละในคลิปจะเป็นแบบกรอบและก็หนึบๆนะครับรสชาติอร่อยฟักทองหวานเลยครับวันนี้น้ำกะทิรสชาติกลมกล่อมนะสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูครับอร่อยมากบวดฟักทองเนี่ยจะทานร้อนหรือทานเย็นก็ได้นะแจ็คทานได้ทั้งสองแบบวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ